หมายดีครับเป็นความหมายที่
ครับ
เนี่ยครับ1 ปีที่ผ่านมานะฮะ ระยะเวลาหรือว่าระยะทางเนี่ยไม่สำคัญครับอยู่ที่ว่า
ครับ
ใจเราเนี่ยผูกกันหรือเปล่านะครับบางคนนะครับผมสงกรานต์ที่ผ่านมาครับไป คือได้มีโอกาสเล่นน้ำกับเดอะสตาร์7ครับ
ครับ
ก็ริทอาจจะแบบว่าเสียใจนิดนึงเพราะว่าการได้เล่นน้ำกับน้องโน้ตด้วย ก็
อ่า
จะบอกว่าเป็นบรรยากาศดีมากๆนะฮะพอเดอะสตาร์ลงรถปั๊บนะฮะ คือเราก็พยายามไปต้อนรับน้องๆไง
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นอะไรหรอกครับเพราะว่าแฟนๆก็แบบปกติแต่ว่าพอไปถ่ายทอดสดปุ๊บเนี่ย แอม พี่โหวต พี่โหวตให้แอมนะลูกอย่าบอกพี่กันนะ
แล้วป้าคือเซนไม่ได้ไปเล่นน้ำกับเดอะสตาร์7นั่งดูเฟซบุ๊กที่บ้าน
ครับ
เขาแท็กรูปแอมตูมตามรถมาเต็มเลยเอ้า นี่แฟนคลับเราไม่ใช่เหรอ
ไม่ เราอย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับ
เราต้องแบบว่า อะไรครับ เหรอ
ผมไม่มี
ไม่ใช่เราอย่าไปคิดอย่างนั้นเราคิดว่านะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกรักนะครับกันครับ
โอ้
ถามว่าอ่ะอย่างเช่นนาฬิกานะครับการอาจจะชอบนาฬิกาหลายอัน แต่การต้องจำได้ว่านาฬิกาเรือนนี้ กันเคยได้มันมาด้วยความรักของกัน คือวันต่อไปกันอาจจะใส่นาฬิกาเรือนไหนก็ไม่รู้แหละแต่กันต้องจำได้ว่ากันเคยมีเรือนนี้อยู่ นะครับ
นี่ตบมือให้ตบมือให้
หรือว่า
ขอโทษเฮ้ยขอบคุณจริง
ไม่ใช่ก็ ครับก็เพลงนี้เป็นเพลงความหมายดีๆนะครับอยากบอกว่า
ใช่ครับ
เธอยังเนี่ยคือทุกคนยังคิดถึงเราไหม อะไรอย่างนี้ อะไรนะครับ
ไม่คิด
ไม่คิดถึงไม่มานั่งหรอก
ไม่ใช่คนแรก
แสดงว่าทุกยืนไม่คิดถึงใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
เผื่อบ้างเป็นอารมณ์ชั่ววูบเยอะนะคะ โอ้ยวูบไปสักไกลเลยแอมจะบอกกันนะ อะไรอย่างนี้
ป้าโหได้เอง พี่
เนี่ยตั้งแต่ดูเดอะสตาร์มาป้าไม่เคยโหวตใครเลย ป้าโหวตให้แอมคนเดียว
เธอยังคิด
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นคนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกรักนะครับไม่ผิดไม่ผิดนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ ก็อย่างกับเพลงต่อไปครับ
จะนำเข้าเรื่องจากนี้ทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่ฟังแล้วก็จะน้ำตาไหล
โอ้ย
โอ้โห พอละดิวันนี้ไม่ได้ใส่ถุงเท้าไม่มีอะไรเช็ด ไม่ใช่
เสียใจ
เราร้องเพลงกันดีกว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่มีความหมายดี
มา ครับ